เออเฮ้ยเขิน
ถามถามพี่พี่โฟร์ทรู้สึกไงบ้างได้วันวันนี้ได้เจอน้องเนยแล้วตัวจริง
เอออ่ะ
ดีใจครับอ่าเพิ่งเคยเจอครั้งแรกที่เป็นตัวเป็นๆแล้วก็ร่วมงานกันแบบว่าเป็นทางการครั้งแรกครับก็ดีใจมากนะครับ
เออ
น้องเนยที่ได้ร่วมงานร่วมงานกันนะครับผมดีใจไหมครับผม
เออ น้องเนยบอกว่าเราใจดีมาก
อ๋อ ใจดีเหรอครับอ๋อพี่แปลออกเหมือนกันใช่ไหม
แปลออก
เอองั้นคุยเรื่อยๆผมแปลออกกัน
เออน้องเนยน่ารักไหมคะ
ครับผม น่ารักน่ารักครับ
เต้นเก่งไหมคะ
เต้นเก่งมากเลยเมื่อกี้เต้นเพลงอ่า
อืม
Rockstar
เออ
ขยับไปใกล้เหรอครับคือเขินแล้วเอานะ
เออ
อ่าโอเคขยับไปใกล้ๆหน่อยขยับไปใกล้ได้ไหมโอเคอุ้ยอย่ามามอง
เอ้ย เอาคุณเขินเหรอคะคุณโบ๊ทเขินน้อง
เขินตายแล้ว
เออเออเออ
อย่าเอ้ยอย่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขินเขิน
โฟร์ทอันนี้น้องเนยเป็นเจ้าหญิง
เขิน
EMDISTRICT เลยนะคะ รู้สึกไง
ใช่ครับผม
เออ
บ้างเออเป็นเจ้าหญิงเลย
ครับผมก็เนื่องด้วยเป็นเจ้าชายตึก GMMTV นะครับผมเราเล่นเราเล่นเราเล่นครับผมก็ดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเนยครับ
อ่า
ก็ติดตามผลงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่ารักมากๆเลย เมื่อกี้ก็เต้นแบบ ผมเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการตรงต้นคริสต์มาสเลยครับ
อ๋อค่ะอนาคตเนี่ยน้องก็มีซิงเกิลด้วยอยากจะโชว์ด้วยกัน
เออ
อยากแจมไหม
ไหมคะเออ
ชวนไปชวนโฟร์ทไป feat ได้นะครับน้องเนยไปครับ
หรอพี่
ใช่ใช่เราเดี๋ยว feat กัน featuring กัน
เออ
เดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม ถ้าแบบว่า ให้พี่โฟร์ทไปเล่น MV ร้องเพลงด้วยได้ไหม
ได้ไหมคะ
ได้เลยเนาะ
ได้เลย
อ่าพี่โฟร์ทต้องล็อกคิวแล้วแหละ
อ๋อคือได้แล้วเหรอ
ล็อกคิว เดี๋ยวน้องบอกว่าได้เลย
อ๋อเขาเขาบอกว่าได้เหรอ อ๋อได้เลย
อุ้ยน้องเขินน้องเขิน
คือถ้าน้องยินดีผมก็ยินดีเหมือนกันครับ
เลย
เออ
ผม
ปีหน้ามาแน่
ค่ะ
โฟร์ทเนยโฟร์ทเนย
โฟร์ทเนย
เนยโฟร์ทเนย
ปีหน้ามาแน่โฟร์ทเนย
อ๋อโฟร์ทกับน้องเนยใช่ไหม
แพทริก
อ่า
ได้ครับก็ฝากมัมหมีกับอ่าพ่อหมีน้องเนยด้วยนะครับแอบได้ยินมาว่าเขาเรียกแฟนคลับอย่างนี้ครับก็ฝาก
ค่ะ อ่ะ
อ่าเก่ง
ฝากโฟร์ท ณัฐวรรธน์ด้วยนะครับผมจะไป featuring ด้วย
อ่า อ่า
เออเอาบอก
อืม
อย่ามองได้มันไม่เขินแต่อย่ามองเขาแต่อย่ามองเขาเยอะเขาเขิน
เอา อ่า
โอเค
อ่าขอสาม act หน้ากล้องเลย
สามแอ
เออเออเออ
ค่ะ
คคู่กันค่ะไป
อ่ะถ่าย
อ่ะหนึ่งสองสามนะคะ
หนึ่งสองสาม
เย่หนึ่งเออ
เย่
อ่าสองเปลี่ยนค่ะ
ไปอีก เออ
อ่า
ท่าประจำตัวของเราให้พี่โฟร์ทหน่อยลูกแต่ยังไงอ่ะสอน
ท่าอะไรครับ
อันนี้
นี่
เออ อย่างนี้อ่ะอย่างนี้สองนิ้วสองนิ้วว่าสองนิ้วสองนิ้ว
อ่า
อ๋อ
Y2K
สองนิ้วไปดูเค
Y2K
Y2K
อ่ะอ่ะเออ
เออเก่งมากลูก
เออ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอ่ะยังไงยังไง
อ๋อโอ้โห
กดกดกด
ทำท่าโกรธ
กดอันนี้กดกด
โกรธ
อ๋อ
กด
ท่ากด เออ
เออ
เออนี่
อ่
เออ
อย่างเงี้ย
า
มือเข้ามือเข้า เออ
เออ อ่ะมีมีท่า
เก่ง
น่ารัก
จดด้วยนะท่าจด
จดชื่อ
ถ้าจดถ้าไม่จดชื่อ
ถ้าดื้อทำยังไง ถ้าดื้อทำยังไง ถ้าดื้อจดชื่อ
เอาจดอีกแล้วเธอ
นี่เอาไป จะโดนอีกแล้ว
ชีวิต
จะโดนอีกแล้ว
โอ้ยวันนี้จดชื่อนักข่าวฉ่ำเนี้ย
เออ
เออ เก่งมาก
โอเค
เก่งมากครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมากขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณน้องเนยค่ะ
ขอบคุณน้องเนยนะ
ให้น้องเนยไปพักก่อน
อ่ะน้องเนยไปลงค่ะ
เนยเนยเนย ค่ะ
ใช่ครับ
ด้านนี้หน่อยนะครับคู่กันหน่อยคู่กันหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำอะไร
ค่อยๆเดิน
ระวังไหมลูกระวังไหม โฟร์ทครับเดินมาทางนี้
ถ่ายถ่ายรูป
ไปไป
โอเคหันมาทางนี้ซ้ายหันซ้ายครับหันซ้าย
อ่ะถ่ายรูปไปทางนู้นหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
ซ้ายซ้าย
เดินเข้ามานิดนึงใกล้ๆกันหน่อยโทษนะโอเคครับมองกล้องได้เลยครับโฟร์ท
เอาไปนี่อ่ะโอเค
พี่โฟนให้เกียรติ
พี่โพสแปดนะคะ
โฟร์ทครับกล้องต่อมองได้เลยโฟร์ทครับด้านนี้ครับโอเคพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ
อาหารมองกล้องหน่อยค่ะ
ตรงกลางหน่อยจ้าเออ ข้างล่างไหน
ข้างล่างไหนน้องขาข้างล่างตัวไหนคะยกมือด้วยค่ะ ยกมือให้น้องด้วยนะคะ
กล้องไหนยกมือเลยจ้า
ห้องไหนยกมือเลยนะคะ เออ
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 เออ เออ
เออ
เอาอีก เออ ไปอีก เออ เอาได้อีกได้อีก เออเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะลูกบ๊ายบาย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ถ่ายรูปสักหนึ่ง
ค่อยๆเดินนะ
ค่อยๆเดินนะโป๊ะบาย
โอ้ย